สวัสดีจ้า เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเบิ่งกะเพราเด้อจ้ะ กะเพราข่อยงามงามหลายจ้ะ ข่อยสะออน เพราะว่าเด็ดกินไปแล้ว นางก็แตกยอดขึ้นมาใหม่เด้อจ้ะ ตอนนี้งามคัก เดี๋ยวสิพามาเบิ่งจ้ะ พุ้นนะ เบิ่งดู อยู่ในกระถางเด้อจ้ะนี่ ที่จริงนี่ ถึงเวลาที่ว่าต้องแยกปลูกอีกแล้วเด้อจ้ะ ตอนนั้นข่อยก็หย่อนออกแล้ว แต่ว่านางก็ยังเหลืออยู่หลายต้นเด้อจ้ะ ข่อยว่าสิแยกปลูกอีกอยู่ เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งไกลๆก่อนเด้อจ้ะ ดูกระถางเด้อ ข่อยปลูกใส่กระถางจั่งซี้เด้อจ้ะนี่ เดี๋ยว เบิ่งใบเด้อจ้ะ ใบใหญ่ๆ ใบใหญ่แล้วก็ต้นอวบ ยอดอวบเด้อจ้ะ ตะกี้ข่อยก็เด็ดยอดเนาะจ้ะ พอนางแตกขึ้นมาแล้ว พวกเจ้าเบิ่งตรงนี้จ้ะ ด้านข้างเด้อ นางก็จะแตกมาหลายๆ เพราะว่าเด็ดยอดให้นางเด้อจ้ะ นางก็แตกด้านข้าง เวลาเฮาเด็ดกินยอดเด้อจ้ะ แตกด้านข้างมายาว ถ้าเฮาอยากจะให้นางแตกพุ่มอีก เฮาก็เด็ดยอดตรงนี้เพิ่มอีกเด้อจ้ะ แต่ว่าข่อยบ่ได้เด็ด ข่อยเด็ดแต่ตรงที่ว่ายอดข้างเทิงก็พอเด้อจ้ะนี่ เวลาเด็ดกินนะก็แตกขึ้นมาเรื่อย พุ้นน่ะ เบิ่งดู มีแต่งามๆจ้ะ ข่อยสะออนแหม ข่อยก็เลยมาถ่ายพวกเจ้าเบิ่งพุ้นน่ะ หอมคักเด้อจ้ะเนี่ย หอมหอม พุ้นน่ะ ชื่นใจจ้ะ กะเพราขาว กะเพราขาวที่ว่าข่อยเอาเม็ดมาจากบ้านเฮาเด้อจ้ะ เม็ดมาจากสวน หอมคักจ้ะ เอาขั่วใส่ไก่เนาะจ้ะ ขั่วใส่ไก่ ผัดกะเพราหรือว่ากะเพราหมู กะเพราเนื้อ ได้ทุกเมนูเด้อจ้ะ ช่วงนี้ต้องกินกะเพราแบบที่ว่าหลายๆเด้อจ้ะ เพราะว่ามีกะเพราสดเนาะ อย่างว่าล่ะ กะเพราสด มันก็แซ่บกว่ากะเพราที่เฮาแช่แข็งเด้อจ้ะ เบิ่งดูพุ้นน่ะ ดูอันนี้ดูจ้ะ อันนี้แฮ่งแต่ยอดยาวแล้ว ถ้ากินบ่ทันเนี่ย ตัดยอดแช่แข็งได้เลยเด้อจ้ะเนาะ พุ้นน่ะ มีแต่ยอดอวบๆ เดี๋ยวมื้ออื่นข่อยว่าข่อยจะ เขาเอิ้นหยังเหรอ หย่อนเนาะ หย่อนออกไอ้ปลูกใหม่นะ เพราะว่ากระถางหนึ่งนางมีหลายต้นเด้นี่ ดูอย่างกระถางนี่ดู มีแปดต้น เก้าต้นเด้อจ้ะ ตะกี้ข่อยแต้มปลูกอะจ้ะ กระถางหนึ่งมีหลาย เพราะว่าพื้นที่จำกัดให้ใหญ่เด้อจ้ะ บัดทีนี้นางก็ใหญ่แล้ว เฮาจะขยายอีกก็ได้เด้อจ้ะนี่ เบิ่งเถอะ อันนี้ผักชีดอกจ้ะ อันนี้ดอกผักชีลาว ข่อยปล่อยให้นางใหญ่จ้ะ เพราะว่าข่อยจะเก็บเม็ดพันธุ์ เม็ดพันธุ์ที่ข่อยเอามา ใกล้สิเบิดแล้ว ข่อยก็เลยเอา ปล่อยอันนี้ให้แก่จ้ะ อันนี้นางงอกเอง ต้นเดียวดอกจ้ะ นี่ กำลังเริ่มเป็นอันเม็ดแล้วจ้ะเนี่ย ถ้ามีอันต้นเดียวๆนี่นางจะงามอยู่จ้ะนี่เบิ่ง เบิ่งอันนี้จ้ะนี่ สะออนเนาะ หอม ดอกผักชีก็หอมจ้ะ พี่เบิ่ง พุ่นน่ะ ไปทางนู้น เบิ่งด้านหลังดูแฮงแต่หลายเด้อจ้ะ งามขนาดเลยจ้ะด้านหลังแฮงแต่งามจ้ะเนี่ย พี่เบิ่งดู งามเนาะ มีแต่ยอดใหญ่ๆเด้อจ้ะเนี่ยยอดอวบๆใหญ่ๆแล้วก็แตกไอ้ที่ว่าเขาเอิ้นหยังแตกแหนงแตกยอดด้านข้างน่ะจะหลายๆเบิ่งทั่ว เพีย แตกหลายๆเด้อจ้ะ กำลังอันยอดอวบๆอ่อนๆเลยจ้ะนี่ หอมหอมชื่นใจเนาะ ได้ทุกเมนูได้กะเพราบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะหอม พุ่นน่ะเบิ่งดู สะออนจ้ะอันนี้ตรงนี้มีผักชีอันผักชีลาว ข่อยหว่านผักชีลาวจ้ะ หว่านผักชีลาวตรงกลางตอนนั้นกะเพรามันยังบ่ใหญ่เนาะจ้ะนี่ตอนนี้ผักชีลาวใหญ่แล้ว กำลังออกดอกอ่อนๆจ้ะ พี่ทั้งพี่ก็มีเขาเอามือลูบหอมคักจ้ะนี่ อันนี้ห้อยแยกปลูกเด้อนี่ แยกปลูกแล้วนางกำลังใหญ่เลยต้นบ่สูงเท่าเก่าเด้อจ้ะนี่บ่สูงเท่าหมู่ เพียมึงจ้ะห้อยก็เด็ดยอดตรงนี้เด้อ นี่ให้เด็ดยอดนางก็จะแตกขึ้นมาจ้ะนี่ นี่กระถางด้านหลัง กระถางด้านหลังนี่ยังบ่ได้แยกเด้อจ้ะนี่ เพราะว่ามีหลายต้นคักพุ่นน่ะ ถ้าเขาเอาไว้หนาๆเนาะเดี๋ยวนางก็จะต้นบ่สมบูรณ์ต้นบ่ใหญ่เนาะจ้ะเพราะว่าแย่งอาหารกัน ก็ต้องเดี๋ยวก็จะถอนไอ้นางอัน ปลูกจ้ะแยกปลูก เดี๋ยวจะแยกปลูกนางจะได้ไอ้ ต้นอวบๆจ้ะ มีหลายอยู่กินจุใจจ้ะปีนี้ ปีที่แล้วก็หลาย พุ่นน่ะ เบิ่งไกลๆเด้อ หลายเนาะ สะออนสะออนเด้อจ้ะ อันนี้ กระถางนี่ห้อยแยกไว้แยกไว้ให้หมู่จ้ะ ให้เขาเอาไปปลูกมันเหลือ แยกไว้สามกระถางว่าที่นี่น้องเขาเอาไป กระถางเดียวเขาว่า เอากระถางเดียวเพราะเขาว่าย่านมันตายว่าซั่น ข่อยปลูกบ่คือเจ้าปลูกเจ้าปลูกอันมื้อเย็น งามเดี๋ยวข่อยปลูกมันสิตายข่อยเลย เอาไปกระถางเดียวว่าซั่นเด้น้องว่า บัดทีนี้มาดูอันนี้เด้อจ้ะด้านล่างก็มีอีกเด้ นี่ ตอนนั้นที่ข่อยเอามาแต้มไว้ในอัน กระถางใบบัวบกเด้อจ้ะนี่ นี่ก็กะเพราเด้ ที่แรกว่าชั่วคราวข่อยยังก็บ่ได้ย้ายพวกนางออกไปด้านนอกเลยเด้อจ้ะนี่ กะเพราทั้งนั้นเด้อจ้ะนี่ มีปนกับไอ้ใบบัวบก ใบบัวบกที่ว่าเม็ดหล่นเนาะจ้ะ เม็ดลงแล้วนางก็งอกขึ้นมาใหม่เนี่ย แต่ว่าปีนี้งอกยังบ่หลายเลย กำลังงอกนิดหน่อยจ้ะ สงสัยเป็นกะข่อยปลูกกะเพราอันของพื้นที่ของนางเนาะจ้ะ ดู นางกำลังงอกขึ้นมานี่ อันนี้คืออันใบบัวบกเด้อจ้ะนี่ ต้นใบบัวบกนี่กำลังเบี้ยขึ้นมา ที่ว่าเม็ดหล่น เม็ดหล่นของไอ้ปีที่แล้วนางก็งอกขึ้นมาเนาะจ้ะเนาะ มีหลายอยู่แต่ว่านี่น้อยอยู่ อันนี้ต้นหญ้าดอกนี่จ้ะ แล้วก็ดอกไม้สีม่วง นี่ก็ผักชีลาว ผักชีลาวนี่นางก็งอกขึ้นมาเองเด้อจ้ะ ถ้าต้นใดงอกขึ้นมาเองนี่ต้นจะอวบจะอ้วน ถ้าเฮาหว่านนี่ต้นผอมจ้ะ นี่กะเพราทั้งนั้นเด้อจ้ะนี่ เอ้า คือมีนางลัก แมงลักอันมาปนอยู่จ้ะนี่ นี่กะเพรา กะเพรา แล้วจะมีอีกทั้งพุ้นจ้ะ สองกระถาง อันนี้สองกระถาง สองกระถางนี่ที่ว่าข่อยแยกปลูกยังว่าทันโดนเด้อจ้ะ นางกำลังไอ้เริ่มแตกยอดใหม่อีกแล้ว ย้อนออกจากกระถางที่ว่าหนาๆเลยจ้ะ ข่อยก็เลยมาปลูกใส่อันสองกระถางนี่ นี่ นางกำลังจะเริ่มแตกยอด นี่อันหนึ่งจ้ะ กำลังเริ่มแตกยอดคือกัน เพีย แค่นี้ก็กินบ่หวาดบ่ไหวเนาะจ้ะ สองคนผัวเมีย แฟนก็กินด้วยกันเด้อจ้ะ แฟนก็กินผัดกะเพรา แต่ว่าลาวกินเผ็ดบ่ได้จ้ะ เบิดละจ้ะ กะเพรามีแค่นี้ละจ้ะ กะเพรามีแค่นี้ละ เดี๋ยวคลิปนี้จบลงแค่นี้ก่อนเด้อจ้า คลิปหน้าจะถ่ายอย่างอื่นมาให้เบิ่งใหม่อีก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะจ๊ะ และขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีจ้า